สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็จิ๊กจะมา unbox ในเดือนสิงหานะคะ เป็น unboxing เนาะวันนี้ก็จริงๆห่างหายไปจากการทำ YouTube นานมากก็เลยแบบคิดถึงก็เลยแบบว่าอยากจะกลับมาพูดคุยกันทุกคนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มมีอยู่ประมาณ 3 กล่องในเดือนนี้นะคะ ที่จิ๊กแบบสั่งมา นี่ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ก็ เอาจริงๆว่าเป็นแบรนด์นี้จิ๊กไม่เคยใช้ก่อนเลยทุกคนแบบว่ามันเป็นแบบครั้งแรกของการใช้แบรนด์นี้เลยนะคะ นั่นก็คือ Clarins ค่ะ Clarins จิ๊กสั่ง Clarins ของออสเตรเลียนะคะ ตอนนี้จิ๊กอยู่ออสเตรเลียเนาะแต่ไม่บอกว่าอยู่เมืองไหนนะทุกคนเดี๋ยวทุกคนหาจิ๊กเจอ <laughs> ก็นะคะก็จะเป็นกล่องแรกก็คือเป็นของ Clarins นะคะ ก็ จิ๊กสั่งมาเป็นตัว เดี๋ยวเนี่ยเขาห่อแบบแพ็กเกจจิ้งมาแก คือจิ๊กเปิดกล่องไว้แล้ว แต่ว่ายังไม่ได้แกะออกแกะผลิตภัณฑ์ออกมาใช้เลยทุกคน เพราะว่าแบบตื่นเต้นมาก แล้วก็ไม่เคยใช้แบรนด์แบบที่มันแบบ high-end มากๆขนาดนี้นะคะ เขาก็จะห่อมานะคะทุกคนกล่องแบบดีมากเลย แล้วก็ แป๊บนึงนะ packaging ก็จะห่อมาแบบนี้ค่ะทุกคน มันก็จะแบบไม่กล้าแกะอะแก แป๊บนึงนะ ก็นี่จิ๊กสั่งเป็นตัว เซรั่มเซใจนะคะ แล้วก็จะมีแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มี tester เนาะ3อันที่แบบว่าเขาแถมมานะคะ ให้เราเลือกนะ แล้วเรามาแกะกัน นี่ กล่องแรกก็จะเป็น double serum นะคะ ตัวดังที่แบบคนแบบว่าใครเป็นแฟนคลับของ Clarins เนี่ยต้องใช้กันทุกคนนะคะ จิ๊กสั่งเป็น เขาเรียกว่ากี่ ml 75 ml ค่ะ แบบตื่นเต้นมากเพราะว่าไม่เคยใช้แบรนด์นี้ นี่ค่ะ ว้าว ดู packaging ทุกคน คือแบบ จิ๊กไม่เคยใช้เลยอ่ะแกแบบ มัน จึ้งมาก ไม่กล้ากดใช้อะแต่งหน้าแล้วว่าขอโทษเลยนะคะทุกคน แต่ว่าถ้าใครเป็นสาวก Clarins อะแล้วแบบอยากจะบอกวิธีใช้ให้จิ๊กเนี่ยสามารถคอมเมนต์ข้างใต้ได้เลยนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็น double serum ตัวดังนะคะ ก็จิ๊กสั่งมาตอนที่เว็บไซต์ในออสเนี่ยมันมีการลดราคา 20% นะแต่ตกในตัวแบบ ตัวนี้ตกประมาณแบบ 3,000 กว่าบาทไทย คือมันถูกมากอะไรเงี้ย แล้วก็เรามาดู tester กันนะคะ อันนี้ Multi Active Nail นะคะ ก็แบบ เป็นตัวอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวพิมพ์ให้ข้างใต้ อยากจะเป็นนักรีวิวแต่อ่านชื่อไม่ออกนะมึงเอ้ย <laughs> ก็จะเป็นแบบของ คือ ในเว็บอะเวลาเราสั่งของที่เราอยากได้ เขาก็จะให้แค่ tester แค่3อันทุกคน จิ๊กก็เลยแบบต้องซอยบินอะไรอย่างเงี้ย นี่นะคะตัวนี้ นี่ ตึ๊ดๆนี้ตัวที่2ก็จะเป็น Night Cream นะคะ น่าจะ 10 ml ค่ะทุกคน นี่ night cream น่ารักกระจุกกระจิกกระปุกกระปิกไซส์แบบกระปุกกระปิกมาก แล้วก็อันที่ 3 จะเป็น Renewing Treatment Essence นะคะลดเลือนริ้วรอย จิกแบบวัยเลข 3แล้วนะทุกคนแต่หน้าแบบไม่เหมือนใช่ปะ <laughs> ฉันคิดไปเอง ฉันรู้ ฉันคิดไปเองอ่ะตัวนี้ค่ะ อันนี้ก็กล่องแรกนะคะ ก็จะแถมมา นี่ประมาณนี้ น่ารักกระปุกกระปิก เดี๋ยวมาดูกล่องที่สองกันค่ะทุกคนแบบตื่นเต้นมาก ไม่กล้าแกะกล่องเลยว่าแบบเฮ้ย ตัวที่สองนะคะจิ๊กซื้อเป็นตัวไอ้นี่มาค่ะ เป็น oil เนาะตัวนี้ก็คือสำหรับคนผิวแห้งนะคะ เป็น Smooth and Nourish นะคะ มันเหมือนแบบว่าให้ความชุ่มชื้นกับคนที่แบบว่ามีผิวแห้งแล้วก็ลดรอยแดง ตัวนี้นะจิ๊กไม่เคยใช้แบรนด์นี้เลยทุกคนแล้วมันตื่นเต้นมากว่าวันเนี้ยคืนเนี้ยคงแบบได้ใช้แน่ๆ นี่ค่ะแบบไม่กล้าแกะพลาสติกออกมาใช้อะแก ดูดิ อันนี้จะเป็นขนาด 30 ml นะคะ ก็นั่นแหละค่ะ ยังไม่เคยใช้ นี่ แล้วก็เป็นดูของแถมกันนะคะ ของแถมเขาก็ให้มา 3 ให้เราเลือก 3 อันนะคะ ของจิ๊กจะมีอะไรบ้างเนาะตัวแรกนะคะก็จะเป็นWrinkle Control ก็คือว่าลดริ้วรอยนะ ตัวนี้เห็นไหมอะมันมืดอะเออ มันมืดเนาะ ขอโทษ คลิปหน้าเดี๋ยวจะซื้อไฟนะ เป็นกำลังใจในการหาเงินให้จิ๊กด้วยนะคะ ตัวที่สองก็จะเป็น foam cleanser นะคะ นี่ใช้2วันก็หมดแล้วเนี่ยฉัน หน้าใหญ่ เดี๋ยวบอกทีหลัง นี่ มีอยู่เท่านี้นะคะ แล้วก็อีกกล่องหนึ่งที่เดือนนี้สั่งมานั่นก็คือรองเท้าผ้าใบค่ะ เป็นของ Under Armour นะคะนี่คือแบบเป็นคนบ้าอะไรไม่รู้ทุกคนแบบสับสนเกี่ยวกับไซส์รองเท้ามากนะคะ เป็นคนไม่จำ อันนี้นะคะ เป็นรองเท้าแบบมันเบาอ่ะ เออ ฮัลโหล จ้า darling เอาไม่ใช่ <laughs> Oh my god เออ นะคะ ก็คือทำไมคุณจิ๊กถึงสั่งเป็นสีดำมาใช่ไหม เพราะว่าแบบส่วนใหญ่เวลาที่เนี่ยเขาจะทำงานอะเขาจะให้แบบใส่รองเท้าเป็นสีดำเวลาเราทำงานอะเราก็เลยรู้สึกว่าเราควรที่จะแบบเออมีรองเท้าดีๆสักคู่ แล้วก็สั่งตอนที่เว็บอะลด30%นะคะจิ๊กได้คู่นี้ประมาณ140 ดอลก็จะตกประมาณแบบ 3,000 กว่าๆนะคะ คู่นี้ 3,000 กว่าบาท สวยเนาะสวยเหมือนหน้าเราเลย ก็มีเท่านี้ละค่ะทุกคนก็จะมีแบบของไม่กี่อย่างนะคะ ที่แบบจิ๊กซื้อมานะ แล้วก็ยังไงก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้จิ๊กด้วยนะคะ แล้วก็คิดถึงนะ บ๊ายบายค่ะ